วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว หมาแบนด็อก สุนัขที่ร้ายกาจกว่าพิทบูล จากกระแสข่าวล่าสุดที่มีสุนัขแบนด็อกวัย2 ปี ที่เจ้าของเลี้ยงดูมาตั้งแต่วัย3 เดือน ได้ขย้ำชายอายุ56 ปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน จนได้รับบาดเจ็บสาหัส คอด้านขวาเป็นแผลลึก หูขวาฉีกหนังศีรษะเปิด และมีแผลเจาะหลังหูซ้าย หลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรี แพทย์ได้ตรวจและวินิจฉัยว่า มีอาการถึงขั้นวิกฤต เลือดไหลในสมองไม่หยุดหนังศีรษะหายไปหลายแห่ง ต้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน อาการเป็นตายเท่ากัน ขณะนี้ผู้ป่วยยังพูดไม่ได้และนอนไม่ได้สติเพราะมีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ 16 เมษายน ปี 2564 นางวันเพ็ญคุ้มคงอายุ 56 ปี ภรรยาของผู้ได้รับบาดเจ็บ ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทางโทรทัศน์ว่า ขณะนี้ นายวิสิตสงวนมากสามีที่ถูกสุนัขกัดได้เสียชีวิตแล้ว ซึ่งจะดำเนินการรับศพมาบำเพ็ญกุศลต่อไป นางวันเพ็ญคุ้มคงได้เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่า สุนัขตัวที่ก่อเหตุกัดสามีของตัวเอง เป็นสุนัขที่เพื่อนของสามีบอกว่าซื้อมาในราคาที่แพงมาก แต่เพื่อนของสามีเลี้ยงไม่ไหว จึงขายต่อมาให้สามีของตน ซึ่งมีชื่อว่าใจแอน หลังจากนำมาเลี้ยงที่บ้านเจ้าใจแอนมันดื้อมาก ขณะที่บ้านมีสุนัขหลายตัว ด้วยนิสัยของเจ้าใจแอนที่ค่อนข้างเกเรกว่าสุนัขตัวอื่นจึงต้องแยกกันเลี้ยง โดยที่สามีเอาไปนอนในห้องด้วยทุกคืน ซึ่งเป็นหมาที่สามีรักมากที่สุดแต่ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่ามันเพราะเหตุใดเจ้าใจแอนถึงได้ขย่ำคอสามีแบบนี้ ขณะเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ โชคดีที่ลูกชายไปเปิดประตู เห็นสามีเลือดไหลนอนแน่นิ่งอยู่ คาดการว่า สุนัขน่าจะกัดตอนที่สามีกำลังนอนหลับอยู่ นางวันเพ็ญยังเปิดเผยอีกว่า เมื่อเดือนก่อนตนเองเพิ่งถูกเจ้าใจแอนกัดที่มือ เย็บไปทั้งหมด9 เข็ม เพราะตนพามันไปเดินเล่นแต่มีชาวบ้านทำเสียงดังมันก็เลยตกใจ และพยายามจะวิ่งเข้าไปกัดคนที่ทำเสียงดัง ตนจึงล็อกตัวมันเอาไว้ ทำให้เจ้าใจแอนมันโมโห มันก็เลยกัดมือของตน โดยนางวันเพ็ญยืนยันว่าต่อจากนี้ไปไม่ขอเลี้ยงสุนัขตัวนี้อีกเพราะมันดุมาก เห็นเจ้าของเดิมบอกว่ามันเป็นสุนัขสายพันธุ์ใหม่ ที่มีความดุร้ายเจ้าอารมณ์และเกเรมาก ใครจะเอาไปเลี้ยงก็เอาไปตนไม่ขอเลี้ยงแล้ว สำหรับคำว่าแบนด็อกมันมีที่มาจากคำว่าถูกแบนนั่นเอง หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าถูกห้าม ซึ่งสุนัขพันธุ์นี้ สำหรับสมาคมสัตวแพทย์อเมริกันบอกว่า สัตว์ประเภทนี้เป็นสัตว์ต้องห้าม คือการห้ามทำให้มันเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามยังมีคนลักลอบผสมพันธุ์กันอยู่ ซึ่งเจตนาเพื่อต้องการเพิ่มขนาดของร่างกาย เพิ่มแรงในการปะทะ เพื่อนำไปทำกิจกรรมบางประเภท เช่นการใช้ล่าหมูป่า หรือสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ โดยปกติแล้ว สุนัขสายพันธุ์พิทบูลก็มีขนาดใหญ่อยู่แล้ว แต่เมื่อมีการนำไปผสมข้ามสายพันธุ์ จะทำให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิม แข็งแรงมากขึ้น และมีนิสัยดุร้ายมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งสายพันธุ์ที่นิยมนำมาผสมกับสุนัขพิทบูลก็คือบูมาสตีฟ ซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ที่ใหญ่มาก มีร่างกายที่ใหญ่กว่าสุนัขพิทบูลขึ้นไปอีก จึงมีการนำเอาสุนัขสองสายพันธุ์นี้มาผสมเข้าด้วยกัน ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ยังมีสุนัขอีกหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ที่นำมาผสมกับสุนัขพิทบูลแล้วจะกลายเป็นแบนด็อกทั้งหมด ได้แก่จำพวกรอตไวเลอร์ โดโกอาร์เจนติโน คอซา คานาริโอ อิงลิชมาสติฟ เฟรนช์มาสติฟ สำหรับผู้คนส่วนมากแล้ว มักจะเอาสุนัขพิทบูลไปผสมกับบูมาสติฟ เพราะที่ผลออกมาคือดีที่สุด คือได้ทั้งขนาด รูปร่างหน้าตา และยังมีความกล้าหาญ มีแรงขับเหมือนกับสุนัขพิทบูลเพื่อใช้ในเกมล่าหมูป่า กิจกรรมที่นิยมกันมากในบางพื้นที่ของอเมริกา ซึ่งสุนัขพันธุ์แบนด็อกสามารถผสมพันธุ์ได้ แต่ห้ามมีการจำหน่าย ถือเป็นข้อห้ามร้ายแรงในประเทศสหรัฐอเมริกา แม้จะมีการให้ผสมพันธุ์ได้ก็ตาม แต่ต้องแจ้งเรื่องต่อทางการสหรัฐ ว่าจุดประสงค์ของการผสมพันธุ์คืออะไร และห้ามจำหน่ายหรือขยายพันธุ์ต่อเด็ดขาด และลูกสุนัขส่วนเกินที่ออกมาจะต้องโดนกำจัดทิ้งให้หมด ซึ่งถ้าใครฝ่าฝืนจะโดนแบน สุนัขพวกนี้จึงถูกเรียกว่าพันธุ์แบนด็อก ซึ่งจุดเด่นของสุนัขแบนด็อกจะมีความแข็งแรงตามลักษณะเด่นของพันธุกรรม ทั้งโครงสร้างกล้ามเนื้อที่ใหญ่ สามารถหนักได้ถึง100 กิโล กระดูกและกระโหลกศีรษะใหญ่ทำให้สุนัขแบนด็อกมีความน่าเกรงขาม รวมไปถึงหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น มีความย่นยับกระบอกปากสั้น เมื่อผู้คนทั่วไปพบเห็นก็จะไม่กล้าเข้าไปอยู่ใกล้ นอกจากนี้มันยังมีความซื่อสัตย์และรักเจ้าของ เชื่อฟังคำสั่งได้ดี สามารถนำไปฝึกเป็นสุนัขเลี้ยงที่มีระเบียบวินัย รวมไปถึงใช้งานในกิจกรรมต่างๆได้ดี เพราะสุนัขแบนด็อกเป็นสุนัขขนาดใหญ่ และมีกระโหลกที่มีความจุของสมองใหญ่ตามไปด้วย จึงทำให้พวกมันเป็นสุนัขที่ฉลาด เรียนรู้ได้เร็ว เหมาะกับการฝึกมาใช้งาน เช่นเอาไว้เฝ้าบ้านเพื่อป้องกันโจรขโมยนั่นเอง ความโดดเด่นของสุนัขแบนด็อกคือทางด้านพละกำลัง และมีความปราดเปรียวสูง ผู้เลี้ยงจำเป็นต้องรู้ถึงพละกำลังของสุนัข เพื่อจัดเตรียมสถานที่เลี้ยงให้เหมาะสม รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการดูแลสุนัข เช่นการเลือกโซ่เอาไว้ล่ามสุนัข อุปกรณ์สำหรับใช้เป็นปลอกคอหรือสายจูงเป็นต้น ทั้งนี้จำเป็นจะต้องเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับสุนัข เพราะว่าสุนัขแบนด็อกเป็นสุนัขที่มีกำลังมาก หากมีอุปกรณ์ไม่เหมาะสม ก็อาจจะทำให้อุปกรณ์นั้นเสียหายและแตกหักได้ ในสมัยก่อนในประเทศสหรัฐอเมริกา สุนัขลูกผสมพิทบูลเป็นเรื่องที่ซีเรียสอย่างมาก เพราะทางการสหรัฐให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย จึงมีความพยายามที่จะลดขนาดพิทบูลสายพันธุ์แท้ลงเพื่อให้สามารถควบคุมได้ง่าย ดังนั้นใครก็ตามที่เอาสุนัขลูกผสมมาจำหน่าย หรือส่งลงแข่งลากน้ำหนัก จะโดนตราหน้าถูกรุมประณามว่าเป็นผู้ขี้โกงไร้จรรยาบรรณ และเป็นเรื่องอับอายจนต้องยอมออกจากวงการไป ถึงบางคนไม่ยอมออกก็ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยอยู่ดี แต่วันนี้โลกที่ไร้ซึ่งพรมแดนอินเทอร์เน็ตมีบทบาทมาก จากวิธีเดิมๆที่มีการลงโฆษณาขายสุนัขตามนิตยสาร ได้เปลี่ยนมาลงโฆษณากันอย่างอิสระผ่านทางอินเทอร์เน็ต จากสังคมเล็กๆได้ขยายไปอย่างไร้ขอบเขต คนที่เคยกลัวการโดนแบนก็เริ่มไม่กลัว เพราะตลาดการขายสุนัขมันกว้างขึ้น วิธีการแบนออกจากสังคมจึงเริ่มไม่ได้ผล สำหรับในประเทศไทยก็เริ่มมีการนำสุนัขแบนด็อกเข้ามา เพราะคนไทยนิยมสุนัขตัวใหญ่ ซึ่งคนไทยหลายคนเข้าใจผิดคิดไปว่าสุนัขพิทบูล มันต้องตัวใหญ่และแข็งแรงที่สุด แต่ความเป็นจริงแล้ว สุนัขพิทบูลแท้จะตัวไม่ใหญ่มาก แต่พิทบูลเทียมที่เรียกว่าแบนด็อกจะมีรูปร่างที่ใหญ่และแข็งแรง ซึ่งคนไทยเข้าใจผิดคิดว่าสุนัขพิทบูลยิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่ในทางกลับกันสุนัขยิ่งตัวใหญ่ยิ่งมีความอันตรายเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น สมัยก่อนในประเทศไทยไม่มีใครกล้ายอมรับว่าสุนัขของตัวเองเป็นแบนด็อก จึงโฆษณากันว่าเป็นพิทบูล เพราะเป็นชื่อที่ได้รับความนิยมและขายง่าย จนเกิดความสับสนในหมู่คนที่เลี้ยงว่า สุนัขของตัวเองมันเป็นสายพันธุ์อะไรกันแน่ แต่อย่างไรก็ตามการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์ของสุนัขก่อนที่จะนำสุนัขมาเลี้ยงนั้น ถือเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ผู้เลี้ยงจะต้องหาข้อมูลเตรียมพร้อม และศึกษาให้รู้จักสายพันธุ์และนิสัยของสุนัขให้ดีก่อน โดยสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมและเข้าไปเรียนรู้จากกลุ่มที่รักสุนัขหรือกลุ่มที่ทำการซื้อขายสุนัขพิทบูลโดยตรง สำหรับเจ้าใจแอนสุนัขที่ก่อเหตุกัดเจ้าของจนเสียชีวิต หลังจากนายวัลลภ สิริเขตกรหัวหน้าทีมสารพัดพิษจากกลุ่มอัลติเมทด็อกคลับได้กล่าวว่า ดูจากพฤติกรรมของเจ้าใจแอนไม่ได้มีความก้าวร้าวแต่อย่างใด ทุกคนสามารถเข้าหาได้ ดังนั้นสาเหตุที่กัดเจ้าของน่าจะเกิดจากการแตกหัก คืออาการของสุนัขที่ไม่เชื่อฟังเจ้าของมองเจ้าของเป็นศัตรู โดยอาการที่มองเจ้าของเป็นศัตรูนั้นมักจะเกิดจากสุนัขที่ถูกตีด้วยของแข็ง ซึ่งการตีสุนัขแบนด็อกห้ามใช้ของแข็งตีเด็ดขาด ควรใช้สายจูงเท่านั้นเป็นสิ่งใช้ควบคุมและใช้ลงโทษ เพราะสายจูงเปรียบเสมือนสายใจของสุนัข แต่หากใช้ของแข็งเช่นไม้ สุนัขจะรู้สึกแตกหัก มันไม่ได้คิดว่าเราเป็นเจ้าของมันอีกต่อไป และรอเวลาเอาคืน หากเจ้าของเผลอมันก็พร้อมกัดทันที ถ้าเปรียบให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เวลาใช้ไม้เรียวตีลูก ลูกก็จะรู้สึกได้ว่าเป็นการสั่งสอน แต่หากวันใดที่เราใช้ไม้หน้าสามตี ความรู้สึกของเด็กมันจะไม่เป็นการสั่งสอนอีกต่อไป สำหรับข้อควรระวังในการเลี้ยงสุนัขแบนด็อกก็คือ 1. ควรมีบริเวณรอบขอบชิด หรือมีการล่ามโซ่ สุนัขอาจไปทำร้ายคนที่ผ่านไปผ่านมา หรือสัตว์เลี้ยงของผู้อื่น 2. ไม่ควรกักขัง หรือทำให้สุนัขขาดอิสรภาพ เพราะอาจทำให้สุนัขเครียดนำไปสู่สภาพจิตใจที่ไม่ดีได้ ข้อที่ 3 ควรให้สุนัขมีเวลาออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพที่ดีและมีจิตใจร่าเริง และผู้เลี้ยงจะต้องมีทุนทรัพย์พอสมควร เพราะสุนัขสายพันธุ์นี้ถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา มีค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูง สำหรับการตีสุนัขที่ถูกต้อง จุดที่ควรตีคือบริเวณก้นหรือบั้นท้าย ซึ่งสุนัขจะยอมจำนน แต่ห้ามตีที่บริเวณหัว จมูก ตา และปากอย่างเด็ดขาด เพราะสุนัขจะรู้สึกว่าเราต้องการเอาชีวิต ความเป็นเจ้าของจะขาดลงทันที และอาจจะกัดสู้ได้ ข่าวการเสียชีวิตของนายวิสิตสงวนมากที่ถูกเจ้าใจแอนกัดขณะนอนหลับ ถือเป็นบทเรียนสำคัญให้แก่ผู้ที่นิยมสุนัขสายพันธุ์พิทบูลหรือแบนด็อก ที่ต้องหันมาดูแลสุนัขของตัวเองอย่างจริงจัง จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ทางทีมงานยังเชื่อว่ายังมีเจ้าของสุนัขอีกหลายคนในประเทศไทย ที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า สุนัขของตัวเองที่กำลังเลี้ยงอยู่ที่บ้าน เป็นสายพันธุ์พิทบูลแท้หรือเป็นสุนัขแบนด็อกกันแน่ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ